Thrifty.
ไม่เป็นไรนะ
ถ้าใครโดน one tap แบบนี้อาจจะคิดว่า เอ้ย smurf หรือเปล่า หรือเน็ต ping หรือว่าคอมกากใช่ไหม ผมอยากจะบอกว่าไม่เกี่ยวแน่นอน ซึ่งหัวข้อที่ผมจะพูดต่อไปนี้จะสามารถช่วยแก้ไขเรื่องการโดน one tap ได้ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับมุม on angle และวิธีโฮมุม on angle กันครับ on angle เนี่ยคือมุมที่ผู้เล่นจะชอบยืน เพื่อเล็งไปตรงจุดที่ฝ่ายตรงข้ามมันจะโผล่ออกมา เช่น A main หรือ B main ในด่าน Ascent ข้อดีของ on angle เนี่ยก็คือเราสามารถถอยไปในจุดปลอดภัยได้ง่าย สามารถควบคุมพื้นที่ได้ง่าย ยิ่งใช้ Op เนี่ยยิ่งเก่งเลย ปัญหาใหญ่ๆของมุม on angle เนี่ยก็คือเราจะโดน pre-fire แทบจะทุกครั้งทำให้เรามีโอกาสโดน one tap เนี่ยบ่อย แล้วก็จะโดน skill ไล่ที่เช่น drone blind flash เพราะว่าเป็นมุมที่คาดเดาได้ง่าย
แต่พี่ครับ ปกติแล้วคนที่ยืนวางเป้าต้องเป็นคนที่ได้เปรียบไม่ใช่หรอครับ
ก็ถูกครับ ถ้าคนที่ peek ไม่รู้ว่าคนที่โฮเป้าอ่ะยืนอยู่ตรงไหน โดยธรรมชาติของคนที่ peek เนี่ยจะได้ยิงก่อนคนที่วางเป้าเสมอ ถ้าคนที่ peek รู้ว่าคนที่วางเป้าอยู่ตรงไหนแล้วนะ
งั้นถ้าเราอยาก hold on angle ก็ต้องเก่งมากๆ หรือไม่ก็ใช้ Op เท่านั้นเหรอครับ
ไม่ครับ มีวิธีแก้โดยการทำ jiggle เมื่อคุณจำเป็นต้องโฮมุมที่มีโอกาสโดน pre-fire สูงๆเนี่ยให้ jiggle เพื่อเพิ่มการ active เข้าไปแทนที่การยืนเฉยๆ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นฝ่ายที่ peek แทน แล้วก็ลดโอกาสโดน one tap ลงด้วย